ก็ถ้าได้เป็นซอมบี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่า ก็มีฝึกซ้อมมีหัดเราแบบดูหนังซีรีส์ซอมบี้มาแบบค่อนข้างพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องนี้เนี่ยมีการไปเวิร์กช็อปกันด้วยวันนี้ก็ ตื่นเต้นมากครับเป็นการบวงสรวงครั้งที่2ของน้ำปิงนะครับในชีวิตก็ ยังรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเดิมแต่ว่าที่ตื่นเต้นกว่าคือก็คือเจอนักแสดงใหม่ๆแบบว่าบางคนเลยยังไม่เคยเจอเลยแบบว่า พี่ดรีมอะไรอย่างนี้น้องแป้งอีกหลายๆคนเลยพี่เจนนิสอะไรเงี้ยที่เราก็แบบว่า ได้ร่วมงานกันในครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็ตื่นเต้นมากแล้วก็คิดว่า วันนี้อากาศดีมาก วันบวงสรวงอากาศดีมากร้อนมาก ก็ภาวนาว่าซีรีส์ของเราจะแบบฮอตเหมือนกับอากาศในวันนี้ถ้านับเป็นซีรีส์เนี่ย ที่ได้มาเล่นจริงๆจังๆก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกเนาะเพราะว่าเรื่องแรกเป็นภาพยนตร์แต่ว่าอันนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของน้ำปิงอะไรเงี้ยครับก็ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ว่าได้เริ่มเวิร์กช็อปไปแล้วนิดหน่อยก็คิดว่าน่าจะแบบว่า น่าจะทำได้ เชื่อในตัวเองเชื่อในคุณครูเชื่อในทีมงานทุกท่านคิดว่าต่างครับเพราะว่าหนังมันคนละช่องเลยเนาะอันนั้นเป็นพีเรียดแต่ว่าอันนี้เป็นแบบ ซอมบี้อะไรเงี้ยซึ่งแน่นอนว่าโอเค character ต่างแล้วเรื่องของแบบ movement ท่าทางอะไรเงี้ยก็ต้องเปลี่ยนไปเพราะว่าเราไม่ได้เป็นคนยุคแบบ สมัยก่อนแล้วแต่ว่าเราเป็นแบบเด็กยุคปัจจุบันเด็กมหาลัยที่ต้องมีความแบบกระปรี้กระเปร่าต้องมีความแบบ เอาวิ่งวิ่งยังไงหรือว่าหนียังไงหรือถ้าเราเป็นซอมบี้เราต้องเป็นยังไงนะก็ยังไม่รู้ว่าจะได้เป็นคนหรือซอมบี้ก็รอดูครับก็ถ้าได้เป็นซอมบี้นะครับไม่รู้ว่าเป็นหรือไม่เป็นแต่ว่า ก็มีฝึกซ้อมมีหัดเราแบบดูหนังซีรีส์ซอมบี้มาแบบค่อนข้างพอสมควรแล้วก็ที่สำคัญเลยคือเรื่องนี้เนี่ยมีการไปเวิร์กช็อปกันด้วย ว่าแบบ อะไรยังไงการที่เราจะออกท่าออกทางอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าเราก็อยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดเนาะก็มีการไปแบบศึกษาเพิ่มเติมแหละครับแล้วมินก็คิดว่า ไอ้การบ้านที่เราทำมามันน่าจะช่วยให้เราแบบ ซ้อมเป็นซอมบี้ได้อย่างแบบสมบูรณ์แบบในเรื่องรับบทเป็นฉีนะครับเป็นน้องฉีเนาะก็ จริงๆคณะเนี่ยรอติดตามดีกว่าว่าอยู่คณะอะไรแต่ว่าที่สำคัญเลยตัวละครเนี้ย เป็นตัวละครที่มีความเป็นแบบนักสังเกตการณ์อะไรเงี้ยแบบว่าเอ้ยเก็บข้อมูลฟังอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่แบบ สีสันฉูดฉาดแต่ว่าบอกเลยว่าเป็นตัวละครที่ เป็นแบบ game changer เลยถ้าไม่มีตัวนี้ก็เอ้ยเรื่องจะไปได้หรือเปล่าเนาะก็ต้องรอติดตาม แล้วก็มีความพิเศษด้วยแต่ไม่บอกว่าพิเศษยังไงแต่บอกว่าตัวนี้เนี่ย ไม่เหมือนคนอื่น หนึ่งเดียวในเรื่อง ประมาณนี้ครับ ทำงานมาไปพอสมควรก็มีการไปแบบศึกษาเรื่องของความสามารถพิเศษของเขาที่ เขามีต่างจากคนอื่นว่าแบบมันเป็นยังไงเพราะว่าสิ่งนี้มันค่อนข้างต้องแบบ ต้องอินจริงๆต้องแบบว่าเห็นภาพจริงๆอะไรเงี้ยก็เลยมีการไปแบบดูไปอะไรมั่งแต่ว่าที่สำคัญเลยคือเรามีการเวิร์กช็อปกันค่อนข้างเยอะเลยครับแบบว่าทั้งในเรื่องของ acting ทั้งในเรื่องของ movement อะไรเงี้ยครับก็ ช่วยให้น้ำปิงเข้าถึงตัวละครนี้ได้ค่อนข้างดีเลยก็ ค่อนข้างเห็นน้องฉีมาเป็นรูปเป็นร่างแล้ว แต่ว่ายังไงจะเห็นเต็มตัวมาเป็นไงก็รอติดตามในจอได้เลยครับจริงๆเดี๋ยวบวงสรวงเสร็จเดี๋ยวแบบ เปิดกล้องได้เลย ไปได้เลยแบบว่ารถตู้มารับเข้าฉากเข้าคิวอะไรแบบ action แต่ว่าวันนี้เกรงใจไงพี่ๆเขาแบบทำงานเหนื่อยแล้วเราก็เลยพักไว้ก่อน ก็เลยเกรงใจพี่ฮอปพี่ฮอปวันหลังก็ได้ครับอะไรเงี้ยเฮ้ยสนุกนะเพราะว่าน้ำปิงก็ยังแบบเพิ่งเข้ามาจุดนี้เนาะยังมีอะไรที่ต้องแบบปรับปรุงพัฒนาแล้วก็แบบ ได้รับการเรียนรู้อีกเยอะเลยก็คิดว่าแบบ มัน challenge เราในทุกๆวันเลยอย่างวันนี้เองที่เป็นวันมาบวงสรวงที่น้ำปิงต้องมาสัมภาษณ์เองอะไรเงี้ยเราก็ยังมีความตื่นเต้นแต่ก็ go with the flow ทำเลยอะไรเงี้ยไม่กลัวก็คิดว่า เราน่าจะได้ทำอะไรสนุกๆในวงการนี้อีกเยอะเลยครับก็เรื่องนี้ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆของน้ำปิงเหมือนกัน